ขบวน 83 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ตรัง กำลังจะเข้าสถานีนครปฐมนะครับ และ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ครูที่ผมรักจะเอ่ยถึงใครไม่ได้เลย ครูเตยเสาวลักษณ์ปรีดานะครับ รองนิตยาบุตรยศครูน้ำนัทธิลาพร ครูโมเกตกนกชัยชัยลากนะครับ และช่อง YouTube เสือน้อยมังกรน้อยนะครับ ขบวน 83 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีตรังกำลังจะรอเข้านครปฐมนะครับ อีก1 นาทีครับผม อีก1 นาทีนะครับ วันนี้ผมขึ้นขบวน 85 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์นครศรีธรรมราชนะครับ ผมจะรอขึ้น 85 ในคืนนี้นะครับ นี่ ครับ แป๊บนึงแม่ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวไปเอาของก่อนครับ เอา แม่หาที่นั่งได้เลยครับ ขบวน 83 กำลังจะเข้านครปฐมนะครับ โอเค
นี่เขา ว่าถ่ายแต่รูปเขาไปบันทึกเสียงทีหลังเขาไม่เสียงดัง
กำลังจะเข้าสถานีอยู่พอดี นี่ไง ได้เลยครับแม่ มาแล้วนะครับ
บันทึกเสียงทีหลัง
แม่จะให้บันทึกเสียงทีหลังมันก็เสียเวลา ดูเวลาด้วยล่ะ
อยู่น้ำ
แม่หิวน้ำเหรอ แม่ก็ต้องไปซื้อน้ำไปดิ โอเค ขบวน 83 กำลังจะเข้านครปฐมนะครับ แม่เหนื่อยมากเลย
ป้าไปเหนื่อย
มาแล้วนะครับ
เดี๋ยววันเสาร์หน้าค่ะ เดี๋ยว
โอเค ได้
เจ๊ของนะที่เต็มกระเป๋าแม่โพเต็มนะ
มาแล้วครับ ขบวน 83 กรุงเทพอภิวัฒน์ตรัง มาแล้วนะครับ มาแล้ว QSY ครับ จะเป็นหมายเลขอะไร QSY 5203 ครับ เต็มทุกขบวนเลยนะครับ 83 โอ้โห บางคนก็พนานั่งอยู่ในห้องน้ำเลยนะครับ จอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอขึ้นขบวน 85 กันดีกว่านะครับ